Learn with Doctor Pe วันนี้จะพามา เรียนรู้หลักการแปลงเลขฐานง่ายๆนะคะ เอาไปแปลงได้ตั้งแต่ฐานสองเป็นฐานแปด ฐานสองเป็นฐานสิบ หรือฐานสิบเป็นฐานสอง สิบเป็นแปด แปดเป็นสิบหก เอาหลักการง่ายๆเบื้องต้นนี้ไปก่อนนะคะ โดยที่สิ่งแรกที่เราต้องจำนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องจำคือเลขฐานสองจะประกอบไปด้วยเลขอยู่สองตัว คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเท่านั้นนะคะ ฐานแปดก็จะมีเลขทั้งหมดแปดตัว คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด ไม่มีแปดนะคะ ฐานสิบนะคะ มีเลขสิบตัว ประกอบไปด้วย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า นะคะ ฐานสิบหกที่เห็นโดยทั่วไปนะคะ ฐานสิบหก ฐานสิบเป็นเลขที่เห็นโดยทั่วไป ฐานสิบหกนะคะ ฐานสิบหกจะประกอบไปด้วย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า แต่ฐานสิบหกนะคะ ฐานสิบหก หลังจากเลขเก้าไปเนี่ย คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย เขาไม่นิยมเขียน เขาไม่เขียนเอาตัวเลขเข้ามานะคะ แต่เรารู้ว่า แต่ละตัวเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะคะ เขาจะนิยมเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ แทนตัวเลขต่างๆเหล่านี้ เริ่มตั้งแต่ A B C D E และ F เป็นต้นไป ถึงแค่ F นะคะ เพราะฉะนั้นเลขฐานสิบหกจะประกอบไปด้วยเลขทั้งหมดสิบตัว ตัวเลขทั้งหมดสิบตัว และตัวอักษรอีกหก ตัวนะคะ สิบตัวกับตัวอักษรอีกหกตัว ตัวอักษรเนี่ยจะแทนเริ่มแต่ A B C D E และ F ไปเรื่อยๆ โดยตัวแรกนะคะ A จะมีค่าเท่ากับสิบ B มีค่าเท่ากับสิบเอ็ด C มีค่าเท่ากับสิบสอง D มีค่าเท่ากับสิบสาม E มีค่าเท่ากับสี่ F มีค่าเท่ากับสิบห้า อันนี้หลักการเบื้องต้นง่ายๆที่ เราต้องจำไว้ก่อนนะคะ วิธีการแปลงเลขฐาน วิธีการแปลงเลขฐานโดยทั่วไปแล้วนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะ จะแปลงจากฐานสองไปเป็นฐานสิบอย่างง่ายๆก่อน นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการแปลงจากเลขฐานสอง ไปเป็นฐานสิบก่อนนะคะ แปลงจากฐานสองเป็นฐานสิบก่อน อันดับแรก อันดับแรกอาจกำหนดโจทย์ ขออนุญาตกำหนดโจทย์ขึ้นมาก่อนละกัน สมมุติ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฐาน สอง วิธีการเขียนเลขฐาน อย่าลืมห้อยฐานตรงนี้ด้วย ถ้าเป็นฐานแปดนะคะ ตัวนี้จะกลายเป็นเลขแปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เป็นฐานแปดได้ไหม ได้ เนื่องจากว่าฐานแปดประกอบด้วยเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ จนถึงเจ็ดนะคะ เป็นฐานแปดได้ ถ้าเป็นฐานสิบหก แล้วก็เขียนตัวนี้เป็นฐานสิบหก อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นฐานสิบ ถามว่าเขียนเลขสิบได้ไหม ได้ค่ะ แต่เขาไม่นิยมเขียนกันนะคะ ถ้าเป็นฐานสิบ เห็นแค่นี้ปุ๊บเรารู้เลยว่าเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง หรือ หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ เพราะนั้นอันนี้เป็นฐานสอง ฐานสอง เขียนเลขสองให้ไว้ แปลงไปเป็นฐานสิบ แปลงเป็นฐานสิบ เลขฐานอะไรก็ตาม ถ้าแปลงไปเป็นฐานสิบ สิ่งแรกที่ต้องจำคือใช้หลักการคูณ แยกตัวประกอบง่ายๆ ทีนี้เลขฐานนะคะ แปลงเป็นฐานสิบ สิ่งที่ต้องรู้ตัวถัดมา คือค่าพวกเนี้ย เออ นี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นี่ พวกนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า ค่าประจำหลัก ทีนี้ค่าประจำหลักแล้วหลักของเขาอะเริ่มจากหลักไหน หลักของเขาจะเริ่มจากหลักศูนย์ คือตัวทางขวาสุด ขวาสุดจะเป็นหลักที่ศูนย์ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง และหลักที่สาม ตามโจทย์มีหลักที่สาม ถ้ามีต่อมาข้างหน้าอีก ก็จะกลายเป็นหลักที่สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการนับหลักไม่ได้เริ่มจากซ้ายนะคะ ไม่ได้เริ่มจากซ้ายนะ จำไว้เลยว่าเริ่มจากตัวขวาสุดเป็นหลักที่ศูนย์ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง และหลักที่สาม อ่า หลักที่ ทีนี้เราจะแปลงยังไง เราจะแปลงยังไง อาจารย์เป้บอกว่าใช้หลักการคูณง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากเรารู้ค่าประจำหลัก เรารู้หลักที่ละ เราก็เริ่มจากซ้ายก็ได้ค่ะ ใครถนัดจากซ้ายไปขวา หรือขวามาซ้ายแล้วแต่สะดวก แต่ต้องจำไว้ให้ดีๆ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วมันก็เอามาบวกกันนะคะ วิธีการเอาเลขชุดแรกก่อน ใส่วงเล็บให้เขา ขอเริ่มจากซ้ายไปขวา เนื่องจากว่าถนัดจากซ้ายไปขวา หลักที่หนึ่งตัวนี้ ค่าประจำหลักของเขาคือหนึ่งนะคะ ค่าประจำหลักของเขาหนึ่ง เขียนค่าประจำหลักก่อน คูณด้วยฐาน เราพูดถึงฐานสอง ฐานสองตัวนี้ไม่ได้มาธรรมดาค่ะ ต้องยกกำลังด้วยหลักที่ของเขา หนึ่งตัวนี้ที่กำลังพูดถึงคือหลักที่ สาม ก็เป็นสองยกกำลังสาม เสร็จไปละหนึ่งชุดนะคะ ถัดมาเอามาบวกกัน เอามาบวกกัน ค่าประจำหลักของเขาคือหนึ่งคูณกับฐานคือฐานสอง หลักถัดมาคือหลักนี้ค่ะ หลักที่สองก็ยกกำลังสอง ถัดมาค่าประจำหลักเขาคือศูนย์คูณกับฐานคือสอง หลักที่หนึ่ง ยกกำลังหนึ่งไป และสุดท้ายนะคะ สุดท้ายหนึ่งคูณกับฐานสอง หลักที่ศูนย์ ปึ๊บ อ่า ดำเนินการตามกระบวนการทางคณิตศาสตร์เลยค่ะ สองยกกำลังสาม สิ่งที่ต้องจำห้ามลืมนะคะ คือสองยกกำลังสามตัวนี้จะเท่ากับสองคูณกันทั้งหมดสามครั้งคูณนะคะ ไม่ได้เอาสองมาคูณสาม แต่สองต้องคูณตัวมันเองทั้งหมดสามตัว ตัวนี้ก็จะเกิดจากสองคูณกันสองตัว ตัวนี้สองคูณกับตัวมันเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับตัวมันเอง ส่วนสองยกกำลังศูนย์ตัวนี้จำอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ตัวเลขใดๆก็ตามที่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ สองกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่ง หนึ่งยกกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่ง ยกเว้นศูนย์ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ถัดมาหนึ่งคูณสองยกกำลังสาม สองยกกำลังสาม คือการเอาสองคูณกันสามครั้งจะได้เท่ากับแปดนะคะ ก็จะได้เซตแรกคือหนึ่งคูณกับแปดบวกกับหนึ่งคูณกับสอง สองเป็นสี่บวกกับศูนย์คูณสองยกกำลังหนึ่งนะคะ สองหนึ่งเท่ากับสอง แต่ทีเนี้ยค่าประจำหลักของเขาคือศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ตามจะได้เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นทำเลขฐานง่ายๆ เห็นหลักนี้เป็นศูนย์แล้วไม่ใช่ว่ามองข้ามนะคะ เราต้องใส่หลักให้เขา อย่าลืมเอาศูนย์มาบวกทันที และสุดท้ายหนึ่งคูณสองยกกำลังศูนย์ สองยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งก็ได้เท่ากับหนึ่งคูณกับหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งคูณสี่ได้สี่บวกกับศูนย์บวกกับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคูณหนึ่งได้สองนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะ แปดบวกสี่บวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับสิบสาม นี่คือฐานสิบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ฐานสิบไม่นิยมเขียนสิบห้อยแต่รู้กันรู้กันนะคะ นี่ ถ้าไม่มีตัวเลขห้อยตรงนี้ก็จะกลายเป็นฐานสิบทันที เพราะฉะนั้นจากฐานสองเป็นฐานสิบจึง หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองไปเป็นฐานสิบจึงมีค่าเท่ากับ สิบสาม นั่นเอง สิบสาม นั่นเอง ตรวจคำตอบนะคะ เอ๊ะ เราคูณมาเนี่ย มันจะถูกต้องไหม ตรวจคำตอบได้ง่ายๆนะคะ โดยวิธีการหารสั้น เอาง่ายๆ เหมือนการแปลงจากฐานสิบไปเป็นฐานใดๆก็ตาม แต่มาตรวจคำตอบก่อน ตรวจคำตอบง่ายๆ เอา สิบสาม มาตั้ง วิธีการหารสั้นเราอยากรู้ว่าเราแปลงเสร็จแล้วนะคะ เราคำตอบเนี้ยมันจะถูกต้องไหม หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองไปเป็นฐานสิบคือสิบสามเนี่ยถูกต้องไหม เราก็มาตรวจคำตอบโดยวิธีการหารสั้นหารแบบเก็บเศษ ศัพท์ง่ายๆหารเก็บเศษค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ ตั้งหารสั้นมาปุ๊บ เราต้องการแปลงฐานสิบไปเป็นฐานอะไร ในที่นี้เราต้องการตรวจคำตอบที่มันเป็นฐานสอง เราก็เอาสองมาหาร เอาสองมาหาร สองหารเท่าไหร่ได้สิบสาม สอง หก สองคูณหกเป็น สองคูณหก ใส่หกลงมา เป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสอง อันนี้ไม่ต้องเขียนนะ เขียนให้ดูเฉยว่ามันต้องเอามาลบกันเพื่อเก็บเศษนะคะ สองคูณหกเป็น สิบสอง เพราะฉะนั้นเศษของเขาจะเหลือหนึ่ง เศษของเขาจะเหลือหนึ่ง ถัดมา ถัดมา ปึ๊บ เอาสองมาหารอีก สองเท่าไหร่ได้หก สอง สามเป็นหก สอง สามเป็นหก หก มีเศษไหมคะ หกลบหกเป็นศูนย์ เศษคือศูนย์ อันนี้คือเศษ เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม ยังหารต่อได้นะคะ จะเลิกหารก็ต่อเมื่อมันหารต่อไม่ได้ละ สอง เอาสองมาหารอีก สองเท่าไหร่ได้สาม สอง หนึ่งเป็นสอง สามลบสองเหลือหนึ่งเป็นเศษหนึ่ง สองหารหนึ่งไม่ได้ละ เราก็หยุด แต่ถ้าอยากหารต่อก็ได้ค่ะ หารต่อก็ได้นะ สอง ใส่ศูนย์นะคะ เท่าไหร่ได้หนึ่งไม่มี แล้วก็ใส่ศูนย์ เศษมันคืออะไร เศษมันคือหนึ่ง นี่ อย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ตามสะดวก บางคนจะจบแค่ตรงนี้ อ่า บางคนจบแค่ตรงนี้ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์ จบไปตรงนี้ปุ๊บ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วิธีการเขียนกลับไปเป็นฐานสอง เขาจะให้เขียนจากข้างล่าง อ่า เขียนจากข้างล่าง ปึ๊บ ไล่ไปข้างบนนะคะ เพราะนั้นตรวจคำตอบดู หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ไล่มาค่ะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อ่า หนึ่ง ตัวนี้นะคะ คือหนึ่ง ตัวนี้คือหนึ่ง ตัวนี้ หนึ่ง ตัวนี้คือหนึ่ง ตัวนี้ ศูนย์ คือศูนย์ ตัวนี้ และหนึ่ง ตัวนี้ก็คือหลักสุดท้าย อ่า หลักสุดท้ายพอดี ฐานสอง อย่าลืมห้อยเลขสอง ไม่งั้นจะกลายเป็นฐานสิบทันทีนะคะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฐานสอง ตอบ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐานสอง แสดงว่า สิบสาม คือคำตอบที่ถูกต้องแล้ว ถ้าโจทย์บอกว่าแปลงจากไม่พอค่ะ แปลงจากฐานสองไปเป็นฐานแปด อ่า ฐานสอง ให้ไปเป็นฐานแปด โดยหลักการแปลงจากฐานใดๆก็ตามนะคะ ที่ไม่ได้เป็นฐานสิบ ให้เราแปลงฐานแรกตัวเนี้ยตามโจทย์ตัวเนี้ย แปลงไปเป็นสิบก่อน สอง ก็จะกลายเป็นฐานสอง ไปเป็นฐานสิบ และฐานสิบ ไปเป็นฐานแปด ถ้าเป็นฐานสิบหกก็เป็นสิบหกนะคะ จากตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างอันเก่า หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐานสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐานสอง ให้ไปเป็นฐานแปด ขอลัดเลยแล้วกัน ฐานสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง สอง แปลงไปเป็นสิบได้ สิบสาม เหลือจากสิบไปเป็นแปด วิธีการเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ใช้หลักการหารสั้น เอา สิบสาม ตั้งนะคะ แปลงไปเป็นฐานอะไรก็เอาฐานนั้นมาเป็นตัวหาร เราอยากแปลงจากสิบไปเป็นแปด แล้วก็แปดมาหาร แปดเท่าไหร่ได้ สิบสาม แปด หนึ่ง หนึ่ง เป็นแปด ด้านหลังเราจะเก็บเศษไว้ อ่า ไปต่อไม่ได้ละ สิบสาม ลบแปด จะเหลือ ขออนุญาตนับมือ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เศษ ห้า ถูกไหมเนี่ย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเค เศษห้า นะคะ แปดหารหนึ่งไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ จบแค่นี้พอ ก็ต้องเขียนเลขตีย้อนขึ้นไปค่ะ จากล่างขึ้นมาบนอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ฐานแปด สิบสาม ฐานสิบ แปลงมาเป็นฐานแปดก็ได้เท่ากับ หนึ่ง ห้า ห้อยแปดไว้ด้วย อ่า เดี๋ยวลืมห้อยแปดไว้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เราได้ละเป็น หนึ่ง ห้า ฐานแปด ดังนั้นนะคะ จากโจทย์ ดังนั้นจากโจทย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฐานสอง กลายไปเป็นฐานแปด จะได้เท่ากับ หนึ่ง ห้า ฐานแปด อ่า หนึ่ง ห้า ฐานแปด เนี่ยค่ะ วิธีการแปลงเลขฐานง่ายๆ เพราะฉะนั้นต่อไปเจอฐานแปดไปเป็นฐานสิบหก เราก็ต้องแปลงจากแปดไปเป็นสิบก่อน และสิบไปเป็นสิบหก สิบไปเป็นสิบหก เราก็เอาสิบหกมาหารนะคะ เอาสิบหกมาหารก็จะได้ฐานสิบหก ทีนี้แปลงต่อได้เลย หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฐานสอง ไปไปเป็นฐานสิบหกอีก เราก็เปลี่ยนจากตรงนี้ อ่ะ ขออนุญาตลบก่อน ถ้าเป็นฐานสิบหกนะคะ เป็นฐานสิบหก โดยหลักการ ขอใช้ว่าโดยหลักการ โดยหลักการ แปลงไปเป็นฐานสิบหกโดยหลักการ สิบสาม หารสิบหกอันนี้คือฐานสิบนะคะนี่คือฐานสิบ โดยหลักการแล้วนะคะ สิบหก สามจะได้ศูนย์เศษสิบสามเพราะฉะนั้นมันก็ได้เป็นศูนย์เนื่องจากว่าสิบสามค่าของเขาเนี่ย นะคะย้อนกลับมาดูอ่าค่าของเขาจะเทียบถ้าจะเทียบเท่ากับตัวอักษร d เพราะฉะนั้นเวลาเขียนฐานสิบหกก็จะเป็นศูนย์ d d ไม่นิยมเขียนอยู่แล้วเพราะมีค่าเป็นศูนย์จึงตอบแค่ d เฉยๆนะคะหรือดูง่ายๆเลขอะไรก็ตามนะคะเลขฐานสิบอะไรก็ตามถ้ามีค่าน้อยกว่าฐานตัวนี้ให้เอาตัวนั้นมาตอบได้ทันทีนะคะตอบได้ทันที เพราะนั้น นะคะ ประยุกต์ใช้ได้นะคะประยุกต์ใช้ได้แต่สิ่งที่ห้ามลืมเลยคือหนึ่งเลขฐานแต่ละตัวอันนี้เอามาสอง แปด สิบ สิบหกเนี่ยคือ ออกข้อสอบบ่อยไม่ว่าประถมหรือมัธยมก็ออกบ่อยเหมือนกันแม้แต่ระดับมหาวิทยาลัยก็ออกบ่อยเหมือนกันนะคะ แปลงเป็นฐานอะไรก็ตามให้แปลงเป็นฐานสิบก่อนฐานสิบวิธีการแปลงเลขฐานใดๆเป็นฐานสิบใช้หลักการคูณแบบนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จะแปลงจากฐานสิบไปเป็นฐานอื่นๆนะคะให้ใช้วิธีการหารสั้นหารเก็บเศษ แล้วก็ไล่เศษตั้งแต่ จากล่างขึ้นบนหารไปถึงตอนไหนหารไปจนกว่ามันจะหารต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากหลักการ แปลงเลขฐานแบบง่ายๆเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะเจอข้อสอบไหนก็ สอบตอบได้แน่นอนนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมมีผิดพลาดประการใดหรือสงสัยนะคะก็ inbox ถามมาได้นะคะเพราะนั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกัน อี พี หน้าค่ะขอบคุณค่ะ